สวัสดีครับ วันนี้พามาดูรถ เข้าใหม่นะครับ 1 คันกับ Toyota Vigo Prerunner Smart Cab นะครับ ตัวนี้หายากนิดนึง ตัวเครื่อง 2005 เป็นตัวท็อปนะครับ มี ABS แล้วนะครับ คันนี้มีดียังไงก็คือ เป็นรถเดิมรถบ้านมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ ออกจากห้างเลย แล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่มีชนไม่มีเฉี่ยว เดิมๆทั้งคันสีก็สีเดิมนะ สีอาจจะ ซีดตามกาลเวลาแต่ว่าเอาไปขัดสีก็น่าจะสวยอยู่นะครับ เพราะว่าสีไม่เคยผ่านการขัดใช้อย่างเดียว <laughs> แต่ว่าสีถ้าไปขัดก็น่าจะเงาขึ้นเลย สวยๆ แล้วก็คือได้เดิมแน่นอนคันนี้เดิมๆ 100%ไม่มีชนแน่นอน แล้วก็เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงที่สำคัญก็คือ รถวิ่งน้อยมากคันนี้วิ่งแค่ 90,000 กว่าโลนะครับ หายากมากๆ 90,000 กว่าโล ยางก็สภาพดีนะ ยางสภาพดีเลยนะครับ ยางปี 2418 นะ ยางขนาด 255 70 R15 นะครับ 4 เส้น ยางสภาพดีดอกลึก แชสซีเดิม มีตกแต่งเพิ่มก็คือตัวราวหลังคาแคดดี้บอยตัวนี้นะครับ ที่ใส่เข้ามา สติกเกอร์เดิมๆหมด ทุกตัวนะครับ เดิมทั้งคันคันนี้ เดี๋ยวลองดูตัวนี้นะครับ ดูที่ตะเข็บประตู ตะเข็บประตูเดิมๆนะครับ รอยเม็ดอาร์คอะไรต่างๆ ดูนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆนะ รับประกันไม่มีชนไม่มีเฉี่ยว แล้วก็ที่สำคัญดูสติกเกอร์เดิมโรงงานนะครับ ยังอยู่นะ สติกเกอร์เดิมโรงงานเลย หัวน็อตไม่เคยแกะนะครับ อันนี้เดิมแท้ 100% มีสติกเกอร์อยู่ที่ตรงนี้นะครับ รุ่น Smart Cab อันนี้รถใช้งานเลยเนี่ยฮะ สภาพตามนี้เลย ไม่มีแตกขาดนะ เบาะหุ้มมา เฉยๆนะครับ ไม่ได้แตกขาด รถใช้งานจริงๆคันนี้ รถสวยสภาพดีอ่ะ ดูเลขไมล์นะครับ 97,613 กิโลเมตรนะ รถบ้านมือเดียวแท้ๆนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนสายพาน timing เลยนะ เพราะว่ายังไม่ถึง 150,000นะครับ รถบ้านมือเดียวจริง วิ่งน้อย คันนี้หายากมากครับ รถ ใช้น้อยมาก ส่วนมากจะใช้รถเก๋งมากกว่านะ เจ้าของ อันนี้ท่านเจ้าของนะ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> รถบ้านมือเดียวจริงๆ <laughs> เจ้าของใช้เอง เจ้าของเขาเป็นพ่อนะครับ เป็นพ่อของคนนี้นะ ของไอ้เพื่อนผมเองนี่แหละ <laughs> ใช้เอง คันนี้นะครับ มือเดียวป้ายแดงจริง ใครหาอยู่รถสภาพดีๆนะสวยๆไม่ต้องทำอะไรเลยคันนี้ เครื่องเกียร์ช่วงล่างแน่นทุกอย่างรถวิ่งแค่ 90,000 หาได้ที่ไหนนะครับสภาพดี ตอนนี้ ขอตั้งราคาขายคันนี้สวยๆนะคันนี้หายากไม่มีแน่นอน 259,000 บาทถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับดูรถได้ที่จังหวัดสมุทรปราการนะ อยู่แถวไหนนะครับ
แพร่กษา
แพร่กษาอ๋อแพร่กษานะถ้าใครอยู่แถวนี้มานัดดูรถได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้เบอร์ติดต่อไว้นะเบอร์อะไรนะครับเบอร์
085-664-5602
085-664-5602 อันนี้เป็นเบอร์เจ้าของรถเลยนะ
ชื่ออาร์ต
คุณอาร์ตนะครับคุณอาร์ตเป็น ผู้จัดการฟิตเนสนะ ใช้รถเองคันนี้นะครับรถไม่ค่อยได้ใช้นะ
สายจอด
สายจอด รุ่น Smart Cab ด้วยหายากเครื่อง 2005 ถ้าเป็น Vigo 2005 เนี่ย จะไม่มี ABS นะตัวนี้มี ABS นะครับ
เทอร์โบ
เทอร์โบแปรผัน VN Turbo แล้วนะคันนี้ นะตะเข็บเดิมหมดนะครับ ตะเข็บเดิมๆหมดนะ ด้านล่าง รถไม่ค่อยได้บรรทุกดูจากสภาพนะครับแม็กเลเนอร์ก็เป็นของโตโยต้านะไม่ค่อยมีรอย ใช้งานหนักๆไม่มีเลยคันนี้ไม่ค่อยได้ขนของ เพราะว่าเป็นพ่อใช้เนาะแล้วก็ไม่ค่อยได้ขนของขนอะไรใช้งานปกติแบบต่างจังหวัด อ่ะให้ดูด้านล่างนะครับร่อนกระบะสวยๆนะไม่มีผุไม่มี บุบเลยนะ ประมาณนี้นะครับ ตะเข็บเดิมทั้งคันบอกเลยคันนี้ใครหาอยู่รถบ้านสภาพดีมือเดียว ตะเข็บเดิมๆนะ มุมต่างๆนะครับมุมไฟท้าย ซ้ายขวาสวยงาม ลองดูช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างเดิมๆนะครับ สวยงามไม่มีสนิมเลยนะ รถบ้านมือเดียวป้ายแดง ยางอะไหล่อยู่ครบ ยางสี่เส้นก็ดีไม่ต้องไปทำอะไรเลยคันนี้ ใช้ได้เลยยาวๆเอาไปขัดสีแค่นั้นเองครับคันนี้นะถ้าอยากให้เงาเพราะว่าสีเดิมโรงงานนะสีเดิมโรงงานว่าย้ำว่าสีเดิมโรงงานไม่เคยได้ทำสีนะคันนี้ สีสวย นะครับใครชอบสีขาวแล้วก็รถบ้านมือเดียวป้ายแดงวิ่ง 90,000 นะ ลองมาดูคันนี้นะครับ ถ้าสนใจใครอยู่ต่างจังหวัดสามารถจะส่งได้ทั่วประเทศนะครับ อยู่จังหวัดไหนก็ส่งได้นะส่งขึ้นเทรลเลอร์ไปนะครับ นัดเทรลเลอร์มารับได้เลย ประมาณนี้เดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับง่ายๆนะครับ ไม่มีไฟอะไรโชว์นะ โอเคเราลองไปฟังเสียงห้องเครื่องกันครับ รบกวนเปิดฝากระโปรงหน้าครับเปิดดิ <laughs> โอเคอ่ะ โอเค อันนี้ห้องเครื่องเดิมๆนะ เครื่องนิ่มมาก เพราะว่าวิ่งแค่ 90,000 เครื่องใหม่สดมากคันนี้ อ่ะ ฟังเสียงเครื่องได้เลยครับ อ่ะ ดูไอระบายนะ ไม่มีเลยครับ เพราะว่าวิ่งแค่ 90,000 ไม่มีเยิ้มเลยนะ สภาพห้องเครื่อง เครื่องแห้ง สตาร์ทง่ายๆ ทีเดียวติดนะครับ ดูสังเกต น็อตไม่เคยแกะเลยนะครับน็อตแก้มน็อตต่างๆ คานหน้าคานเดิมหมดนะครับ มีตัวเลขชัดเจนนะ ตัวเลขชัดเจน มีฝากระโปรงหน้าเป็นฝาแท้เดิมนะโตโยต้ายังอยู่นะ แล้วก็สติกเกอร์ สติกเกอร์ยังอยู่นะ โอเค ภายในสวยๆนะห้องเครื่อง แก้มข้างก็ไม่เคยถอดนะครับ เดิมๆ ฝาเดิมนะ ทุกอย่างเดิมหมด มีจมูก เครื่องแรงสะใจใครเอาไปใช้งานไม่ว่าจะภาคไหนนะครับ ขึ้นเขาบรรทุกของสบายแน่นอน ใครอยากหารถบ้านมือเดียวสภาพอย่างนี้นะครับ หายากแน่นอน ราคาตั้งไว้ 259,000 บาท สนใจติดต่อมาได้นะครับ พูดคุยต่อรองราคากันได้ คุยกับเจ้าของโดยตรงเลย ไม่ต้องผ่านผมนะครับ <laughs> เจ้าของคุยเองได้เลยนะฮะ คุณอาร์ตนะครับ 259,000 บาท เดี๋ยวผมจะทิ้ง Line แล้วก็เบอร์โทรรายละเอียดนะครับ ใน YouTube อีกทีหนึ่งนะครับ ให้ติดต่อกับเจ้าของเองโดยตรงเลยนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเมื่อกี้ยังไม่เห็นภายในใช่ไหม เดี๋ยวให้ดูภายในก่อน Smart Cab นะ เปิดได้ อันนี้ใช้งานจริงๆครับ ขนของ ข้างในก็ใหม่ กลิ่นหอมยังอยู่นะครับ กลิ่นหอมๆ เพราะว่าเจ้าของก็ใช้รักษา ฝ้าเพดานนี้แทบจะไม่มีรอยเลยนะครับ รถบ้านจริงๆมือเดียวไม่ค่อยได้ใช้ใช้แต่รถเก๋งส่วนใหญ่นะ กระบะก็เอาไว้บรรทุกของบ้างเล็กน้อยนะฮะ ซื้อเผื่อไว้นะครับ <laughs> แต่ไม่ค่อยได้ใช้ วิ่ง 90,000 หาได้ที่ไหนครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดง รถปี 2010 นะ ลืมบอก ปี 2010 สภาพนี้เลยนะครับ เดิมๆทุกอย่าง โอเค ใครสนใจ ติดต่อมาได้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เบอร์โทรและก็ไลน์ไว้ให้นะครับ 259,000 บาทนะครับ ติดต่อกับคุณอาร์ตได้เลยนะครับ นี่เจ้าของครับ <laughs> โอเคครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูกันนะครับ สวัสดีครับ